สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดนะคะ พี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะ พี่โทรหาหนูได้พี่หรือแอดไลน์นะ 084-065-9180 จ้ะมาจะพี่รายการแรกนะ รายการแรกจะประเดิมด้วยเป็นหลวงพ่อทวดก่อนค่ะพี่องค์นี้สวยงามมาก เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะนะคะ จะมีหลวงพ่อทวดองค์นี้อยู่หนึ่งองค์พี่นะคะ ตรงหน้าอกนะตรงอก นะคะ สวยงามมากพี่พระจะเป็นเนื้อว่านนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ ด้านหลังจะมีพศบอกนะ2497พี่นะคะ800 บาทจะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะนะคะพี่สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะรายการนี้800 บาท ส่วนรายการนี้พี่จะเป็น แป๊บนะ เป็นเหมือนแบบยังไงนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ประคำเม็ดใหญ่จ้ะพี่ เป็นประคำเม็ดใหญ่นะพี่นะนะคะ ห้อยลงมาก็จะเป็นปิดตาปู่ยิ้มพี่เส้นนี้หนูขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะแล้วก็มีห้อยมาอีก2อันพี่นะคะ จะมีเก่าเชือกเก่าพี่นะคะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะ เป็นประคำเม็ดใหญ่นะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะสวมคอได้นะคะ พี่สวมคอได้นะยาวนิดหน่อยพี่ยาวได้ยาวนิดหน่อยสวมคอได้พี่นะคะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่นะคะ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่อันนั้นเป็นข้อมือค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่เป็นเม็ดประคำกับเช่นกันพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่นะคะ เส้นนี้700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นมีดนะคะพี่นะคะ เป็นมีดทรงพระขันนะคะพี่นี่ มีรอยจารแล้วจะมีตะกรุดเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทพี่พี่จ๋าเป็นปลอกไม้ด้ามไม้พี่เป็นปลอกไม้ด้ามไม้นะพี่ 1,500 บาทพี่นี่คือสภาพมีดด้านในพี่ดูความเก่า พี่ดูความเก่าของมีดประขันเล่มนี้พี่จะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นสีผึ้ง เป็นสีผึ้งของหลวงพ่อทาบนะคะพี่เป็นสีผึ้งของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่ของ สภาพด้านในนะ เป็นสีเขียวพี่เป็นสีผึ้งสีเขียวมีปลาหนึ่งตัวตะกรุดหนึ่งดอกพี่รายการนี้แม่ค้าขอ600 บาทจ้ะรายการนี้แม่ค้า600 บาทนะพี่ท่านใด กำลังมองหานะคะพี่ช่วยในเรื่องความรักสมหวังนะอยากได้เมียเพิ่มนิมนต์ได้พี่นะคะอยากได้เมียเพิ่มนิมนต์ได้นะพี่นะมีใบคาถาพร้อมพี่มีคาถาให้พร้อมพี่นะท่องนะโม3จบพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่สวยงามมากพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะชุดนี้แม่ค้าเปิดไว้ในราคา600 บาทจ้ะ ชุดนี้เปิดไว้600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งตรงใบตรงจะมีตาปั๊มพี่ตรงใบด้านหลังจะมีตาปั๊มนะพี่นะ600 บาทพี่พี่จ๋าลิงจับหลักขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่ง ลิงจับหลักนี่600 บาทจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะเก่ามากพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ คะพี่ไม่ทราบว่าทำมาจากไม้อะไรด้วยพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์เล็กพี่500 บาทจ้ะ นะคะ องค์นี้สวยงามมากพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะจ๊ะส่วนรายการนี้เป็นประหลัดขิกไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันจ้ะรายการนี้พี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะนะคะ ทำมาจากไม้แต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรพี่นะนะคะ อันนี้700 บาทนะพี่นะประหลัดขิกเก่าไม่รู้ที่อันนี้ก็700 บาทเหมือนกันพี่นะคะพี่จ๋าตรงนี้เหมือนมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะมีตะกรุดอยู่หนึ่งดอกด้านใน แต่แม่ค้าก็ไม่ทราบว่า แต่เขาบอกว่าเป็นตะกรุดนะพี่นะ อันนี้อ่ะหนูไม่ทราบเป็นเนื้ออะไรพี่นะคะ ประหลัดขิกคล้ายๆคล้ายๆน่าจะเป็นประหลัดขิกนะพี่เนาะเนี่ยค่ะ แต่หนูไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะได้มาสภาพนี้นะพี่นะคะ อันนี้700 บาทพี่จ๋าเนื้อเวลมันสวยงามมากพี่นะคะ เนื้อเวลมันสวยงามมากพี่นะคะ สภาพเก่าๆเลยพี่นะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นพระพิฆเนศเขาบอกว่าเป็นงาแกะนะ อันนี้ให้ราคา900 บาทพี่900 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ อันนี้พี่เป็นงาเหมือนกันเป็นพระพุทธนะพี่นะเป็นงาพระพุทธพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะพี่นะเริ่มกรอบพลาสติกพี่รับประกันน้ำไม่เข้าพี่ดูความเก่า พี่ดูความเก่าพี่สวยงามมากนะคะ รายการนี้ 1,300 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะหลวงพ่อกวยพี่รูปหล่อองค์เล็กพี่อันนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่พี่อันนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าเชือกถักนะพี่นะคะ900 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากตะกรุดเก่าไม่รู้ที่ส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพี่600 บาทจ้ะ นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่นะส่วนรายการจะเป็นมีดค่ะพี่เป็นมีดพร้อมถุงผ้านะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยนะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยพี่ นะจ๊ะ สภาพด้านในเก่ามากจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยจ้ะ พร้อมถุงผ้านะพี่พร้อมถุงผ้านะ รายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่อะไรพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะพี่ 084-065-9180 จ้ะรายการนี้ขอไปที่800 บาทนะพี่นะตรงถุงผ้าค่ะพี่ขาตรงถุงผ้านะจะมีเนี่ยตาปั๊มหลวงพ่อกวยพี่นะคะ800 บาทจ้ะมาจากพี่องค์เล็กต่ออันนี้คือไม่ทราบว่าพระอะไรพี่นะ500 บาทจ้ะ นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะขุนแผนจ้ะพี่องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยพี่นะคะ500 บาทจ้าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่แต่เป็นกรอบเงินนะอันนี้ให้ราคา 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระเก่าไม่รู้ที่นะพี่กรอบเงินนะ 1,300 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ นะคะ มีเศษผ้าจีวรมัดตะกรุดด้วยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากพี่สำหรับรายการนี้ 1,500 บาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อปานขี่ไก่พี่700 บาทจ้ะ พ่อปานขี่ไก่นะสวยงามมากพี่700 บาทจ้า อันนี้ทรงเป็นเหมือนทรงพระพุทธ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่25 ศตวรรษหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ อันนี้จะขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินพี่ องค์นี้500 บาทนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่พี่เป็นทรงเหมือนพระกิ่ง สวยงามมากพี่องค์นี้600 บาทนะคะ องค์นี้ให้ในราคา600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดไหมคะไปไวพี่ตามไม่ทันพี่แอดไลน์นะ 084-065-9180 จ้ะท้าวเวสนี่700 บาทพี่ใต้ฐานต่อโค้ดเลข3นะใต้ฐานต่อโค้ดเลข3พี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ700 บาทนะ อาสมเด็จหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวพี่อันนี้500 บาทพอจ้ะใช่หรือเปล่าถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะ500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าไม่รู้ที่ค่ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะ500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้ปูสุดวัดกาหลงพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่ดูขอบตัดนะคะพี่ รายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ไหมคะไปไว้พี่ตามไม่ทันพี่อะไรพี่โทรหาหนูเลยนะ 084-065-9180 จ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมพี่ ปู่ทิมนี้ก็500 บาทเช่นกันนะคะพี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่เลยค่ะพี่ ไม่รู้หลวงพ่ออะไร ขายตามสภาพนะจ๊ะ ขายตามสภาพของคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่500 บาทพอจะพี่สำหรับเหรียญนี้นะสำหรับเหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทน่าจะห่วงหักหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะคะเพราะส่วนตัวแม่ค้าก็บอกมาได้สภาพนี้พี่ค่ะองค์นี้500 บาทจ้า อันนี้ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่คุณลูกค้าจ๋านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่พี่จ๋าซุ้มกอจ้ะพี่ลงรักทองนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะคะส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่พ่อพรหมนี้ไม่ทราบเนื้อนะพี่แต่สวยงามมากพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมพิมพ์ขอบหลังตอรี่หรือเปล่า น่าจะหลังตอรี่นะพี่นะคะ หลังยันด้วยค่ะพี่นะคะ องค์นี้500ขอโทษพี่600 บาทจ้ะองค์นี้600 บาทนะคะพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ โอเคนะคะ คุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวตามไม่ทันคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้านะคะพี่ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์อะไรแม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะ พี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า